สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม
เดี๋ยวอย่างเลย
วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมารีวิว map การเป็น map ของเพื่อนเรานั่นเอง by Xbo
search หาไม่เจอนะ
ใช่ search หาไม่เจอต้องมาไปที่ตัวของเขา นี่มีชื่อด้วย Xbox VS เหมือนชื่อเราเลยพวกเราจริงๆเราจะตั้งชื่อว่า Xbox VS แบบนั้นแหละแต่ว่าเราลืม อ้าว สวัสดีเจ้านก นี่ คุยกันหน่อยสิ นายนี่เป็นมาจากสวรรค์เหรอเนี่ย ตัวนายสว่างมากเลยนะ
ฉันคือ NPC
NPC โอ้ NPC จะพูดได้นี่ ฉันจะกินเค้กนะอ้ามเอ้า เค้กหล่นอ้าว แบบนี้เนี่ยก็เค้กก็หล่นได้นะกินแต่ว่ากินไม่ได้ โอเค เราเข้ารถบ้าง
ตั้งแต่สร้างแบบมายังไม่เคยรู้เลยว่าเค้กหล่นได้ด้วย
โอเค แต่เรารู้
ไม่แต่คนสร้างแบบยังไม่รู้เลย
โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาบ้านคนรวยกันบ้างดีกว่า นี่เป็นแบบที่อัดชีวิตท้ายของคนรวยนั่นเอง นี่ นาย นาย โอ้โห นี่เปิดตูดรอเลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้ นี่ก็มีทีวีให้นั่งด้วย ที่ให้ดูด้วย นี่นั่งได้ดูได้เนาะ ว้าว รายการวันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยแฮะ โอ้ เปิด YouTube ดีกว่า อ้าว เปิดไม่ขึ้นแฮะ โอเค แล้วเราก็มาเปิดพัดลมกัน กดที่พัดลม เอาไม่ได้กดที่พัดลมเหรอ
มันมีให้กดปุ่มอยู่ข้างประตูบ้าน
นี่ไงนี่กดเปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้ว โอเค เปิดทิ้งไว้เลย <laughs> เปิดแล้วทิ้งไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชั้นบนกันดีกว่า นี่ชั้นบนก็สวยงามมากเลย แต่ว่านั่งไม่ได้เนาะ แต่แบบนี้ก็ดูดี นี่ที่นอนก็นอนไม่ได้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วย นี่มีผ้าโอ้ หมวก เฮ้ย หมวกเอาได้ ว้าว นี่เอาหมวกได้ เอาเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ยังได้
ว้าวขนาดคนสร้างแบบยังไม่รู้เลยอะ
นี่เปลี่ยนสีขาวแล้วเท่ ตัวเสื้อผ้าเปลี่ยนไม่ได้นะ เอาได้แค่หมวก เราขอเป็นหมวกสีดำมั่ง เป็นสีดำแล้ว โอ้โห ซ้อนซ้อนกันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ห้องน้ำใช่ไหมห้องนี้เอาไม่ใช่ ห้องนี้มีห้องน้ำ มีตู้เสื้อผ้าไว้เพื่ออะไรครับเนี่ย ตื่นเช้ามาห้าว ตื่นมาอาบน้ำไม่อาบ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเสร็จ แถมไม่ต้องถูตัวหรือว่าล้างตัว ถูตัวก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ถูไม่ถูตัวก็ไม่ทำมาเนาะ
ขัดขี้ใคร
ขัดขี้ใครไม่ทำเลย มาทุกคนเราขึ้นไปกัน
ฉันถามว่าขัดขี้ใคร
นี่มัน ไม่ขาดหรอก ไม่ต้องถามด้วย
บอกถามว่าขัดขี้ใคร
โอเค ไม่ใช่ขาดที
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกอยากรู้อยากรู้
ไม่ขึ้นแล้วทุกคนมันสูง
คนสร้างแมปอยากรู้
แล้วแถมมันสมอลล่ามมากคนสร้างแบบก็ไปดูเองสิ
ขี้เกียจ
มันแบบว่าต้องเดินแบบวนมาก
ปวดหัวเนาะ
คนสร้างแบบถ้าเกิดว่าสร้างลิฟต์ได้นี่ไปเชิญไปสร้างด้วยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวจะลองหาวิธีดู
โอเคบ้านหลังนี้สวยมากเลย
เดี๋ยวจะเป็นลิฟต์จากล่างขึ้นจากบนลงล่างบ้านล่างขึ้นบนไม่ได้ลงบนลงล่างนะชอบมาก
มาดูทางนี้กันบ้างว่าทางนี้เป็นยังไง นี่ทางนี้เหมาะสำหรับทำบ้านนะเนี่ย คนสร้างแบบต้องไปปรับปรุงเลยนะเนี่ยไปทำเป็นบ้านเลยใส่เตียงใส่พัดลม
ไม่อะ
นี่ขึ้นมาเลยเอ้า
ดีเจ้า
ใครทิ้งขี้มูกไว้ที่เท้าฉัน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วโอ้โหนี่คือแบบว่าไม่มีอะไรเลยเนาะ
ดีเจ้า
แล้วถ้าเกิดว่าคนแบบมือเรากำลังแบบ เธอสวยจังเลยจะว้าวว้าวว้าว เหือหล่นใต้
โอ้
แต่เราไม่ตาย ถือว่าแบบนี้
วันนี้นี่มันช่างร้อนจริงๆ
เนี่ยดีนะทุกคนถ้ามองในแง่บวกถ้าแง่ลบนะโอ้ยแบบนี้มันอะไรกันเนี่ย ไม่ดีเลย
ไม่มีอะไรเลย
โคตรโล่ง
ใช่ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเลย
แต่แบบนี้มันดีนะสำหรับเราคิดว่า ถ้าเกิดว่าไปใส่เพิ่มเติมมันจะดีอีกนะ แต่ว่าถ้าไม่เพิ่มเติมอะไรนี้ก็ไม่ไหว อยู่นะ โอเคคุณต้องอัปเดตนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย อัปเดตด้วยนะผู้สร้างใหม่โอ้
ได้
เราจะขึ้นไปบนดวงอาทิตย์นั่น ตื้อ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  เฮ็ดดีไม่ใช่ไงเนี่ย
อ๋อใช้ SD ได้เนี่ยไปที่ command แล้วก็ไปที่อันปกติอะไรอันปกติใช้ได้
เดี๋ยวจะมาใช้ตรงนี้กันว่า
ไฟล์ใช้ได้เราใช้ไฟล์ได้ใช้ไฟล์ได้จะใช้ได้นะไฟล์
ลายใช่ไหม ลายแค่นี้
ไม่ใช่ไม่ได้พิมพ์แบบนั้น
โอเค
ไม่ได้พิมพ์แบบนั้น
เนี่ยนะ ทับลาย
ไม่ใช่นี่ต้องเป็นแบบนี้ใช้ตัวนี้
ลาย แค่นี้
ไฟล์แค่นั้นแหละเสร็จแล้ว ใช้ไม่ได้คำสั่ง
อ้าวไม่ไฟโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย